สี่หูห้าตาเทวดานำโชคกินถ่านถ่ายเป็นทอง ท่านรู้ไหม ช่วงสองสามปีสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย สี่หูห้าตาเทวดานำโชคกินถ่านถ่ายเป็นทองดังมาก โดยเฉพาะของหลวงปู่บุญยังบุญยังกะโลวัดห้วยน้ำอุ่นตอนนั้นนะ เพราะว่ามีชาวต่างประเทศเขามา ให้ความสนใจสี่หูห้าตา สี่หูห้าตาเขาเรียกว่าเทวดาจำ จำแรง เทวดาจำแรงถ้าบอกคร่าวๆ ก็คือ เทวดาที่จำแรงมาเป็นสัตว์เพื่อจะช่วยไอ้หนุ่ม ที่มีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาแต่ยากจนขยัน ก็เลยแปลงร่างมา ตามตำนานมาเป็น แมงสี่หูห้าตา เมื่อลงมาเนี่ยไอ้หนุ่มมันเห็นว่าดึกดึกเดินเดินมีแมงสี่หูห้าตา มันกลัวว่าจะหนาว มันก็เลยก่อไฟ ไว้ให้ ก่อไฟแล้วก็เข้าไปนอนตอนกลางคืนพอเช้าขึ้นมา เห็นกองของทองเยอะไปหมด ไปเก็บทองมาแล้วก็เอามาขาย มีฐานะที่ร่ำรวยขึ้น ได้จาก การถ่ายของสี่หูห้าตากินถ่านฮะ ตามตำนานกินถ่านถ่ายเป็นทอง นี่คือเป็นตำนานที่เขา บอกกล่าวเป็นตำนานทางภาคเหนือเกจิรุ่นหลังก็เลยสร้างสี่หูห้าตา เทวดานำโชคกินถ่านถ่ายเป็นทองให้พก ติดตัวอันนี้สี่หูห้าตาอันนี้เป็นแบบสามกษัตริย์เป็นของ นะมหาต่อ วัดพระนารายณ์มหาราชจังหวัด นครราชสีมา นะครับสี่หูห้าตาเทวดานำโชคกินถ่านถ่ายเป็นทอง นะก็มาพูดให้ท่านฟัง นะเอาคร่าวๆนะคงจะไม่ลงลึกกันนะครับเอาคร่าวๆให้ท่านได้รู้จัก ว่าเครื่องรางของขลัง ที่เขานิยมจัดสร้างแล้วก็ได้รับความสนใจโดยเฉพาะนักสะสมชาวต่างประเทศ ซึ่งต่างประเทศเนี่ยต้องยอมรับนะครับ ว่าเขามีเรื่องของการพนันขันต่อเนี่ยเยอะกว่า นะเยอะกว่าประเทศไทยนะครับ ที่เยอะกว่าของเขาถูกกฎหมายแต่ของเรามันเยอะแบบผิดกฎหมายนะฮะ นะเยอะแบบถูกกฎหมายของเขาเนี่ย เขามีนะผมไปสิงคโปร์ก็เห็นไป ไต้หวันไปฮ่องกงเราก็เห็น นั้นเขาจะมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภกันตลอดฮะ นะเขาก็จะได้เครื่องรางของขลังของไทยเนี่ยนะไปช่วยตรงนี้ นะมาอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังเหมือนกันก็นิยมจัดสร้างสมัยก่อนก็สร้างกันเยอะนะครับ นะสร้างกันเยอะ หนุมานฮะ อันนี้เป็นหนุมานแบบสามกษัตริย์นะ นะอ้อสองกษัตริย์เท่านั้นไม่ใช่สามนะครับสองกษัตริย์เท่านั้นนะเงินทอง นะเป็นแบบสองกษัตริย์นะเป็นหนุมานอุ้มดวง หนุมานอุ้มดวงถ้าเราเคยได้ยินเนี่ยนะครับที่ได้รับความนิยม ค่อนข้างมากในยุคเก่าก็คือของหลวง นะหลวงพ่อคงบางกระพร้อมก็มีหนุมานอุ้มดวง นะอนุหนุมานเนี่ยเป็น นะเป็นผู้นำแห่งชัยชนะ แล้วก็ไม่มีวันตาย นะครับก็เลยเป็นที่มาของเครื่องรางของขลัง เป็นเรื่องของชัยชนะต่างๆนะครับนะแล้วก็มีการอุ้มดวงด้วยนะก็คือคุ้มครองดวงชะตานะทุกปีเกิดซึ่งมีความเชื่อกันอย่างนั้นนะครับนี่คือหนุมานนะหนุมานรุ่นนี้นะเป็นของหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลวัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้ว นะ นี่ฮะ เป็นแบบนะถ้าบอกว่าเป็นแบบลอยองค์ด้านล่างเขามีอุดผงด้วยนะ นะเป็นแบบลอยองค์แล้วก็มีอุดผงด้วย นะอันนี้ก็คือหนุมานนั้นเนี่ยผมบอกมากี่อย่างแล้ว นะที่เราไล่มาก็มี ท้าวเวสสุวรรณ มีสี่หูห้าตา แล้วก็มี หนุมานอุ้มดวง ส่วนคนที่บอกในเรื่องของ หุ่นพยนต์นะ นะหุ่นพยนต์เอาเข้าจริงเนี่ยด้านหลังผมมีหุ่นพยนต์อยู่ นะหุ่นพยนต์อยู่หลายตัว นะเอามาดูกันหน่อย นะมาดูกันหน่อยเพราะวันก่อนเนี่ยมีผู้หญิงท่านหนึ่งบอกว่าอยากให้ผมพูดถึงหุ่นพยนต์หน่อย นะหุ่นพยนต์เนี่ย มีที่เขาทำนะอย่างพระอาจารย์อนุวัฒน์อนิชิตโตก็ทำหุ่นพยนต์ออกมา หลายครั้ง นะเป็นหุ่นพยนต์เล็กๆที่สามารถจะพกติดตัวได้ก็มีหุ่นพยนต์ที่ทำจากจากฟาง นะหุ่นพยนต์ที่ทำจาก ผ้าห่อศพ นะหุ่นพยนต์ที่ทำทำจากวัตถุต่างๆวัสดุต่างๆที่นำมาทำ นะแต่ว่าที่อยู่ในมือผมเนี่ย เป็นหุ่นพยนต์ นะนักมวย นะหุ่นพยนต์นักมวยนะครับนี่ฮะ สู้ไม่ถอยฮะ นะสู้ไม่ถอยอันนี้เป็นหุ่นพยนต์นักมวยฮะ นะครับนี่อย่างนี้อย่างนี้ก็สามารถจะพกได้ นะเอาไว้ที่บ้าน ไม่ได้พกติดตัวไปไหนนะครับนะพกไว้ที่บ้าน นะเอาไว้ที่ร้านค้าร้านขายเพราะว่า นะสู้ไม่มีถอยฮะ สู้ไม่มีถอยจนกว่าจะชนะอันนี้เป็นหุ่นพยนต์นักมวย นะครับแล้วส่วนหุ่นพยนต์ที่เขาทำนะในลักษณะใช้ ใช้ฟางใช้หญ้านะมาทำเนี่ยจะเป็นหุ่นพยนต์คล้ายๆอย่างนี้ฮะอันนี้หุ่นพยนต์ นะผ้าแดง ก็จะมีอักขระยันต์แล้วก็มีนะนุ่งผ้าแดง นะครับตัวนะจะลงด้วยดำนะครับนะดำแล้วก็มีด้ายดำ นะจะเป็นหุ่นพยนต์ซึ่งหุ่นพยนต์แบบนี้นะคือเอาไว้เฝ้าทรัพย์เรียกทรัพย์ แล้วก็ป้องกันสิ่งต่างๆที่ไม่ดี นะที่เข้ามาหา นะนี่นี่คือหุ่นพยนต์ในลักษณะที่เป็นทำมาจากนะวัสดุธรรมชาติแล้วก็มาลงอักขระยันต์อะไรต่างๆนะครับ อย่างนี้ก็นะพกนะเอาไว้ที่สำนักงานบ้านต่างๆได้นะครับนะเขาเชื่อกันว่าช่วยในเรื่องกันฟืนกันไฟ นะอะไรเหล่านั้นด้วยนะครับนี่เราก็เอาไว้สำหรับเฝ้า นะเฝ้าทรัพย์เรียกทรัพย์เฝ้าบ้าน นะมันมีนะมันมีเครื่องรางของขลังที่เป็นขนาดเล็กนะอย่างนี้เนี่ยนะถ้าใส่ไปในรถก็ก็คงจะนะใหญ่ไป นะส่วนใหญ่ที่เขาจะใส่ในรถนะฮะ นะจะใส่ในรถเนี่ย จะเป็นพวกนะวัวธนูควายธนู นะวัวธนูควายธนูเนี่ยช่วยได้ในเรื่องของ การเฝ้าฮะ มันเคยมีเรื่องเล่าว่า คนที่ บูชาวัวธนูควายธนูแล้วก็เอาไว้ในรถเนี่ย ปรากฏว่ามันมีขโมยสามารถที่จะเข้ารถมาได้แล้วนะ เพราะมันมีวิธีที่จะนะเปิดกุญแจเข้ามาได้มันเข้ามาในรถได้แต่มันต้องวิ่งหนี มันต้องวิ่งหนีด้วยความตกใจเพราะว่ามันเห็นเห็นวัวเห็นควายอยู่ในรถตัวใหญ่เลย นะมันต้องวิ่งหนีฮะ นี่คือสิ่งที่ เขาบอกเล่าและบอกกล่าวถึงนะถึงเรื่องของ สิ่งเหล่านี้นะครับก็มันเป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อความศรัทธา ซึ่งเวลาที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะครับนะบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อก็เลยต้องใช้คำว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นะมีอะไรก็มาบอกเล่ากันตรงนี้เพราะว่าผมจัดรายการตรงนี้ผมทำรายการตรงนี้ มีอะไรก็มาสื่อสารให้กับท่านได้รับรู้แล้วท่านก็หาบูชากันว่าท่านจะบูชาที่ไหนอย่างไรและบูชาลักษณะไหนที่ท่านชอบนะครับนะนี่ หรือท่านจะนะบูชาตะกรุด นะตะกรุดนะสมัยโบราณเนี่ยนะเขาจะแบ่ง นะแบ่งวัตถุมงคลออกเป็นหลากหลายประเภทนะ ถ้าเป็นประเภทพระเครื่องก็เป็นอีกอย่างแต่ถ้าเป็นเครื่องรางก็เป็นอีกอย่างเครื่องรางที่นิยมทำให้กันค่อนข้างมากทีเดียวก็คือตะกรุดนะ ตะกรุดเนี่ย ทำเยอะมากหลายเกจิทำตะกรุดนะ แล้วตะกรุดเนี่ยมีทั้ง ใช้วัสดุ ที่เป็นสมัยเมื่อก่อนจะมีเขี้ยวงากะลาแกะนะประมาณอย่างนั้นนะนะครับ นะใช้ของที่ว่าเป็นของมงคลสิทธิ์ ของมงมงคลสิทธิ์เป็นยังไงฮะของมงคลสิทธิ์หรือทนสิทธิ์ นะเขาบอกว่าของพวกนี้ไม่ต้องเสกไม่ต้องผ่านการปลูกเสกก็มีฤทธิ์อยู่ในตัวฮะ นะเป็นของมงคลสิทธิ์อย่างกะลาตาเดียวอย่างนี้เขาก็เชื่อว่าเป็นของมงคลสิทธิ์ นะมีฤทธิ์อยู่ในตัวเอง นะ ส่วนตะกรุดนะครับมีหลากหลายบางบางเกจิทำจากไม้บางเกจิทำมาจากงาบางเกจิทำมาจากเชือก นะหรือ ทำมาจากโลหะ นะอย่างนี้นี่ผมมีอยู่ในมือแต่ยังไม่ได้เป็นตะกรุดนะ ยังไม่ได้เป็นตะกรุดนะ นะเป็นของหลวงพ่อสุพจน์ท่านจารย์ให้ผม นะหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรม อยู่ที่นครสวรรค์ หลวงพ่อสุพจน์นี่ได้ชื่อว่าเป็นเกจิสายเหนียว ท่านเคยเป็นนักมวยมาก่อนนะครับ นะแล้วก็มีครูบาอาจารย์หลายท่านที่เป็นอาจารย์ของท่าน หลวงพ่อสุพจน์ ท่านเชี่ยวชาญในเรื่องอักขระยันต์ท่านเขียนอักขระยันต์ได้สวยมาก นะนี่ท่านเขียนให้ผมลงบนแผ่นตะกั่ว แล้วนี่ผมก็จะเอามาทำเป็นตะกรุด นะเอามาทำเป็นตะกรุดนั้นการทำตะกรุดทำไม่ยากฮะ ทำไม่ยากแล้วอันนี้เนี่ยเป็นตะกั่วค่อนข้างจะนิ่มเราก็ม้วนเข้ามานะ นะม้วนเข้ามานะม้วนให้เป็นกลมๆนะม้วนให้เป็นกลมๆแล้วก็ สามารถที่จะไปหาหลอดนะหาหลอดมาใส่ได้ นะก็จะเป็นตะกรุด นะที่ช่วยนะในเรื่อง ราวต่างๆตามที่เราศรัทธาได้อันนี้เป็นตะกรุดแล้วนะครับนี่เป็นตะกรุดแล้วนะ นะยาวสักประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นิ้วครึ่งหรือห้านิ้วประมาณนั้นนะครับนี่ฮะ นะตะกรุดนะครับนี่ นะสามารถจะพกติดตัวได้ นะป้องกันเหตุเพศภัยต่างๆนะเป็นขวัญกำลังใจ นี่เป็นของหลวงปู่สุพจน์หรือหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมซึ่งได้ฉายาเกจิสายเหนียว นะสายเหนียวไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ นะสายเหนียวมาเพราะว่าท่านมีวิชาจริงๆแล้วก็ คนที่นำไปใช้แล้วมีประสบการณ์ก็เลยบอกกล่าว ลูกศิษย์ลูกหาเป็นนายทหารนายตำรวจเยอะมากนะเพราะว่า ทหารตำรวจมีความเสี่ยงโดยเฉพาะตำรวจเป็นลูกศิษย์ท่านเยอะ นะอาชีพตำรวจนะออกจากบ้านก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านหรือเปล่า
ยี่สิบเก้า
นะครับ นะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างค่อนข้างเสี่ยงทีเดียว
ถ้าธนาคาร
นะเลยต้องจะต้องมีเครื่องรางของขลังมีวัตถุมงคลพกพาติดตัวกันบ้างนะครับ
เก้า เขาโอนไปให้สิบโมงยี่สิบเก้าบาทจะขายได้ไหม
นะอย่างลูกศิษย์ของ หลวงพ่อสุพจน์เนี่ยก็มีที่เป็นทหารตำรวจเยอะทีเดียวนี่คือตะกรุดฮะ
วันนี้ตอนสิบโมงยี่สิบเก้านาที
อ้าวนะครับนะนี่เรามีหลากหลายเรื่องราวมาคุยให้กันนะครับนะคุยให้กันฟังนะอ้าวนะไล่เรียงกันหน่อยสำหรับเรื่องราวต่างๆนะครับ นะเรื่องราวต่างๆวันนี้เราเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับมาคุยกันเรื่อง ที่ เราอยากจะมาอธิบายความแล้วพูดคุยอีก นะสักประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะครับนะคุณโบ๊ทสวัสดีครับอาจารย์ นะไม่ดุอยากได้ครับอาจารย์นะฮะคุณโบ๊ทนะครับนะคุณสุเมธสวัสดีครับอาจารย์เกจิเครื่องรางส่งดาวมาเป็นกำลังใจเจ็ดสิบห้าดวงนะครับคุณสุเมธคุณพรเทพสวัสดีครับอาจารย์คนคนสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับพี่แดงวันนี้ดูอยู่ที่สุราษฎร์ นะสุราษฎร์นะ ทางใต้ฮะ นะดูอยู่ทางใต้นี่แฟนรายการผมทางใต้เยอะนะโดยเฉพาะนครนะ นครนี้เรามีนครอะไรบ้างรู้ไหม นะมีนครสวรรค์ นะมีนครพนม มีนครปฐม นี่มีนครศรีธรรมราชนะนครของเราเยอะนะครับนะคุณสุปีชาสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณป้อม สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณป้อม นะมาที่คำคมกันก่อนฮะอยู่โดยไม่ต้องมีความรู้สึก ว่าเราดีเด่นดังอะไรเลย เพียงแต่รู้สึกว่าเราเป็นผู้มีประโยชน์ที่สุดคนหนึ่งนั่นแหละถูกต้องและเป็นสุขแท้ เป็นคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุนะครับ นะอยู่โดยไม่ต้องมีความรู้สึกว่าเราดีเด่นดังอะไรเลย เพียงแต่รู้สึกว่าเราเป็นผู้มีประโยชน์ที่สุดคนหนึ่งนั่นแหละถูกต้องและเป็นสุขแท้นะคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุนะครับ นะเปิดจองนะเปิดจองอีกรุ่นแล้วนะครับงานวัดสร้างเองฮะ พญานกถึกทือเจ้าทรัพย์หลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลวัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้วสร้างแค่สามสิบเก้าลัง ลังหนึ่งมีร้อยนะสามสิบเก้าลังก็ สามพันเก้าร้อย นะสร้างเท่านี้ นะถือว่าน้อยนะ สามพัน กว่าเนี่ย ขนาดความสูงประมาณ สองจุดสี่ เซนติเมตร นะขนาดกระทัดรัดเหมาะแก่การติดตัวติดกระเป๋าติดต่อขอเบิกยอดได้ โยมพี่ดำนะครับนะผู้ดูแลวัตถุมงคลของทางวัดและติดต่อพระครูใบดีกาสุริยาหรือหลวงพี่น้อยได้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการพญานกถึกถือเจ้าทรัพย์นะครับ เอามาที่รุ่นนี้นะครับเปิดจองแล้วนะขุนแผนพายห้าสิบเก้าตนรุ่นบารมีแรงครูพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์ออกแบบยันและร่วมปลุกเสก หลวงปู่เนนแก้วคัมภีโลเจิมบล็อกและมอบผงพายแม่สายทองพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์เมตตาออกแบบยันด้านหลังขุนแผนอาจารย์สำรองสอวิมุตติยาหลานชายอาจารย์เป่งบุญยืนมอบมวลสารเก่าพายห้าสิบเก้าตนพร้อมกับทำการพรีมวลสารให้ถูกต้องตามตำรา หลวงปู่อุดมทรัพย์ ประธานกฎพิมพ์มหาฤกษ์ วัตถุประสงค์ร่วมสร้างพระธาตุสุวรรณภูมิวัดป่าวังพระเจ้าจังหวัดร้อยเอ็ด ปิดจองวันที่สิบสิงหาคมพุทธาภิเษกสิบหกสิงหาคมรับวัตถุมงคลได้ที่ศูนย์สั่งจองนะครับสั่งจองที่ไหนรับที่นั่นนะครับ นะโค้งสุดท้าย ใคร ที่พลาดจองต้องไวแล้วนะครับ พระผงพายคู่เพชรปทุมสิทธิโชคของดีวัดสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยารุ่นแรกแห่งการจัดสร้างที่ระลึกสร้างคุ้มขุนแผนเมืองพะเยาสุดยอดมวลสารผงพาย จัดสร้างทั้งหมดเพียง แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด องค์มหาทักษาราชาโชค กำหนดพิธีพุทธาเทวาภิเษกวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีฮะ